ตัวอย่างที่1นะครับก็จะเป็นการรังวัดโดยวิธี RTK GNSS Network นะครับ ก็จะเป็นไปตามรูปนี้นะครับก็คือ มีการตั้งกล้องที่จุด P1 นี้นะครับ มีค่าพิกัด NE ที่ได้จากการรับสัญญาณดาวเทียมตามนี้นะครับ แล้วเราก็ ส่อง backsight ไปที่ P2 นะครับ P2 ก็มีค่าพิกัด จากการรับสัญญาณดาวเทียมเป็นตามนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ส่องไปที่หลักเขตทั้ง 4 หลัก นะครับก็มี 1001 1002 103 แล้วก็ 104 นะครับ หลังจากที่เราทำการรังวัดด้วยกล้องเสร็จแล้วนะครับเราก็จะโหลดข้อมูลจากกล้องเนี่ย มาไว้ในคอมพิวเตอร์โดยจัดเก็บไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะครับก็คือ drive C GetTOTAL แล้วก็โฟลเดอร์ Data นะครับ สมมุตินะครับในนี้ก็คือไฟล์ 1005-61.sdr อันนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าสู่โปรแกรม GetTOTAL นะครับ เลือกไฟล์ข้อมูลนะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ ที่มาจากกล้องแล้วเราก็กดตกลง ทำการอ่านข้อมูลกล้อง Total Station นะครับ โปรแกรมบอกบันทึกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็ออกจากโปรแกรม ครับ yes นะครับ ไปดูในโฟลเดอร์ Data ก็จะเกิดไฟล์ที่ สร้างโดยโปรแกรม GetTOTAL ขึ้นมาครับ จากนั้นก็เข้าสู่โปรแกรม DOLCAD นะครับ ก็สร้างไฟล์งานใหม่ขึ้นมานะครับเลือกประเภทเป็น รังวัดโดยวิธีแผนที่ชั้น 1 งาน UTM นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ มาที่เมนูคำนวณนะครับ หมุดดาวเทียมนะครับ ในที่นี้นะครับขออนุญาตนะครับใช้วิธี กรอกค่าพิกัดด้วยมือนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกครับ แล้วก็ปิดไปนะครับเสร็จแล้วนะครับการนำข้อมูลโยงยึดมาใช้งานก็เราก็ มาที่เมนูคำนวณนะครับเลือกโยงยึดนะครับ เลือกจุดตั้งกล้องที่ P1 นะครับธงหลัง P2 นะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าโยงยึดนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีดึง นะครับค่ามุมระยะ ที่ได้จากโปรแกรม GetTOTAL นะครับด้วยการใช้ปุ่มลูกศรมากกว่าน้อยกว่าตรงนี้นะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็ browse ไปที่ Drive C folder get total data นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์โยงยึดที่เราต้องการในที่นี้มีอยู่ไฟล์เดียวนะครับก็คือ ไฟล์นี้นะครับที่วงเล็บโยงยึด1นะครับ P1 back P2 ตัวนี้นะครับก็กด Open มานะครับ ข้อมูลมุมระยะก็จะถูกดึงเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องกรอกมือเข้าไปนะครับ แล้วตรงชื่อหมุดเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้นะครับ เช่นเราอาจจะใส่หมุดไปนะครับ ก็เป็น1กอไก่นะครับ แล้วก็คำนวณนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับก็จะเป็นการรังวัดโดยวิธีแผนที่ชั้น2นะครับก็เป็นงานวงรอบปิดศูนย์ลอยนะครับ ก็ สมมุติว่ามีจุดตั้งกล้อง3จุดนะครับเป็น P1 P2 P3 ตามรูปนะครับแล้วก็มีหลักเขตที่ดิน4หลักที่ต้อง ทำการรังวัดนะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการตั้งกล้องที่จุดตั้งกล้อง P1 ก่อนนะครับ กรณีที่เราต้องการที่จะ บันทึกค่าอะซิมุตด้วยนะครับ ท่านก็เอา เข็มทิศนะครับ ติดกับกล้องแล้วก็เล็งไปที่ทิศเหนือ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม0เซตให้จานองศาราบเป็น0นะครับ ก็เพื่อที่จะ ให้ค่าจานองศาราบเนี่ยมันเป็นค่าอะซิมุต เสร็จแล้วเราก็ ส่องไปที่ P3 นะครับเป็น backsight นะ P3 ก็ เราจะได้อะซิมุตจาก P1 ไป P3 บันทึกเข้าไปในกล้องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลบด้วย180องศานะครับ เพื่อให้ได้อะซิมุตจาก P3 มา P1 เพื่อเอาไปใช้ในโปรแกรม DOLCAD ต่อ ซึ่งเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือเราตั้งกล้อง P1 นะครับ ส่องไปที่ P3 BS นะครับก็คือ backsight นะครับ ส่องไปที่ P2 FS ก็คือ foresight นะครับ จากตรงนี้ถ้าเราเก็บหลักเขตที่ดิน 1003 กับ 1004 ไปเลยเนี่ย ตามระเบียบกรมที่ดินนะเราจะไม่ให้ ส่องข้ามเส้นในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเรา จากตั้งกล้อง P1 ส่องไปที่ P2 foresight FS แล้วเนี่ย ก็ให้ส่องไปที่ P2 ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็ให้โค้ดเป็น BF นะครับ ก็คือ ส่องหมุดหน้าเป็นธงหลังนะครับ ก็เหมือนกับเซต backsight ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วจึงมาส่องที่ 1003 SS นะครับ 1004 SS นะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายกล้องนะครับ ย้ายกล้องมาที่ P2 นะครับ ส่องกลับมาที่ P1 BS นะครับ หรือ backsight นะครับ ส่องไปที่ P3 FS หรือ foresight เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราส่องไปที่ 1001 หรือ 1002 ตอนนี้นะครับ มันก็จะข้ามเส้นอีก เราก็ต้องส่องมาที่ P3 ซ้ำอีกครั้งนะครับ ให้โค้ดเป็น BF นะครับ แล้วจึงส่อง 1001 SS 1002 SS นะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายกล้องนะครับมา P3 ส่องไปที่ P2 BS แล้วก็ส่องไปที่ P1 นะครับ FS ก็จะ เสร็จสิ้นขั้นตอนในการทำงานนะครับ จากนั้นนะครับเราก็โหลดข้อมูลจากกล้องมาไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยจัดเก็บไว้ที่ C get total data นะครับ ในที่นี้สมมุติว่าชื่อไฟล์คือ 2005-61.sdr เสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าโปรแกรม GetTOTAL ครับ เลือกไฟล์ 2005-61 ขึ้นมาแล้วกดตกลงครับ ทำการอ่านข้อมูลนะครับ โปรแกรมขึ้นว่าบันทึกไฟล์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค แล้วก็ออกจากโปรแกรม yes นะครับ ถ้ามาดูในโฟลเดอร์ Data ก็จะเห็น ตัวไฟล์ผลลัพธ์ต่างๆ ปรากฏอยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับ เนื่องจากว่าตัวอย่างนี้เราได้มีการ บันทึกค่ามุมเพื่อจะใช้ค่า azimuth นะครับ ให้เรามาดูตรงไฟล์นะครับที่วงเล็บว่าตรวจสอบนะครับ ลองเปิดขึ้นมาครับด้วย Notepad ก็ได้นะครับ ค่าที่เราจะนำมาใช้งานเนี่ย จะเป็นค่าบรรทัดแรกนะครับของตัวนี้นะครับของ record ที่เราบันทึกไว้นะครับ โดยที่นะครับ อันนี้คือตั้งกล้อง P1 backsight P3 นะครับค่าจานองศาราบนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือค่ามุมค่าแรกนะครับ 308 องศา 39 ลิปดา 35 ฟิลิปดานะครับ ค่านี้เป็น azimuth จาก P1 ไป P3 ซึ่งเดี๋ยวพอเราเข้าไปใช้ โปรแกรม DOLCAD เราต้องเอาค่านี้ลบด้วย 180 นะครับ แล้วก็เอา azimuth ตัวนั้นไปใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของ DOLCAD นะครับ เราก็เปิดงานขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เลือกนะครับรังวัดโดยวิธี แผนที่ชั้น 2 นะครับ แล้วก็บันทึกค่าไว้ แล้วก็กดปิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับในเมนูคำนวณนะครับ วงรอบปิดนะครับ เรามานำเข้าข้อมูลนะครับ วงรอบ โดยใช้ปุ่มมากกว่าน้อยกว่าตรงนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกไฟล์นะครับ ก็ ดูนะไฟล์ที่วงเล็บว่าวงรอบ นี่ก็คือข้อมูลวงรอบ ครับ เลือกไฟล์แล้วกด Open ครับ ครับมันบอกว่านำเข้าข้อมูลเรียบร้อยก็คือค่ามุมและระยะ นะครับที่ได้ก็จะถูกดึงเข้ามาใส่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องป้อนค่าพิกัดฉากเหนือออกนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นค่าพิกัดสมมุติของตัววงรอบปิดนะครับเช่น500 500นะครับ ส่วนภาคของทิศนะครับเมื่อกี้ที่เรา ดูไว้นะครับ ก็คือ308องศา39ลิบดา35ลิบดาลบด้วย180นะครับ ก็จะได้เป็น128นะครับ จุด3935นะครับ เสร็จแล้วเราทำการคำนวณนะครับ แล้วก็กดปิดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงรอบ ได้มาจากการนำเข้าข้อมูล ผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรม GetTOTAL นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตามโจทย์นี้เราก็ทำการโยงยึดนะครับ หลักเขตที่ดินนะครับ ก็กดโยงยึด นะครับเรามีการตั้งกล้องที่ P1 นะครับซึ่งก็คือตัวทับ1นี้นะครับ แล้วก็ backsight P2 ก็คือตัวทับ2นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงข้อมูลมานะครับ ก็จะเป็นโยงยึดตั้งที่1 P1 ขีด P2 นะครับก็คือตั้งกล้อง P1 back P2 นะครับกดปุ่ม Open นะครับ ข้อมูลก็จะถูกดึงเข้ามาใส่นะครับ เราก็ ในนี้สามารถใส่ชื่อ หลักเขตที่ดินให้ถูกต้องนะครับแก้ไขให้ถูกต้องได้นะครับ อย่างเช่นนะครับอาจจะใส่1ขอไข่ไปนะครับ แล้วก็กดคำนวณ แล้วก็กดปิดไป นะครับ สำหรับตั้งที่2นะครับ ก็เราตั้งกล้องนะครับ ที่ P2 นะครับ แล้วก็ back P3 นะ ใช้ปุ่มเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับไฟล์ให้ถูกต้องนะครับ ตั้งกล้อง P2 back P3 แล้วกดปุ่ม Open ครับ นะมันก็ขึ้นว่านำเข้าข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เราสามารถ แก้ไขชื่อหลักเขตให้ถูกต้องได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มคำนวณนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับข้อมูลการโยงยึด ต่างๆก็ ถูกนำเข้ามาแล้วโดยที่เราไม่ต้องกรอกมือเข้าไปนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการขึ้นรูปแปลงต่างๆตกแต่งแผนที่ต่างๆก็จะเป็นการใช้โปรแกรม DOLCAD ตามปกติต่อไปครับ ตัวอย่างที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องการรังวัดโดยวิธีแผนที่ชั้น1นะครับหรือว่าถ้าใน DOLCAD ก็คือเป็นวงรอบเปิดนะครับ โดยที่เรามี คู่หมุดหลักฐานแผนที่นะครับ A1 กับ A2 ที่เราทราบค่าพิกัด แล้วก็คู่หมุด B1 กับ B2 นะครับที่เราทราบค่าพิกัดเหมือนกัน นะครับ แล้วเราก็ ต้องทำการวางโครงเพื่อเก็บรายละเอียดแปลงที่ดินนะครับ มีการเพิ่มความยุ่งยากขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็คือมีการสร้างหมุดลอย หรือหมุดโดไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับเราก็จะ เริ่มต้นจากการ ตั้งกล้องที่ A1 นะครับและบันทึกจุดตั้งกล้อง A1 ส่องธงหลังครับเป็น A2BS หรือว่า Backsight A2 นะครับ ส่อง P1FS หรือว่า Foresight ที่ P1 เสร็จแล้วก็ย้ายจุดตั้งกล้องนะครับมาที่ P1 นะครับ ส่อง A1BS นะครับ Backsight นะครับ ส่อง F1DO นะครับ DO ก็คือหมุดลอยหรือหมุดโด นะครับ ส่อง P2FS หรือว่า Foresight ที่ B2 นะครับ ย้ายกล้องนะครับไปที่ F1 นะครับบันทึกจุดตั้งกล้อง F1 แล้วก็ส่อง P1BS นะครับ Backsight นะครับ ส่องไปที่หลักเขตที่ดิน 1004 และ 1001 SS นะครับ ย้ายกล้องมาที่ P2 นะครับ บันทึกจุดตั้งกล้อง P2 ส่อง P1BS นะครับ Backsight ที่ P1 แล้วก็ ส่อง B1 FS หรือ Foresight ที่ B1 จากตรงนี้ ก็ส่อง B1 ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็น BF นะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนนะครับส่องหมุดหน้าเป็นธงหลังเพื่อ ป้องกันการข้ามเส้นนะครับ เสร็จแล้วจึงมาส่อง 1002 SS 1003 SS นะครับ แล้วก็ย้ายจุดตั้งกล้องไปที่ B1 บันทึกจุดตั้งกล้อง B1 นะครับ ส่อง P2BS นะครับ Backsight P2 แล้วก็ ส่องไปที่ B2FS นะครับ Foresight B2 นะครับขั้นตอนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็โหลดข้อมูลจากกล้องเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ เราก็จัดเก็บไว้ที่เดิมนะครับที่ C get total data นะครับในตัวอย่างนี้สมมุติว่าไฟล์คือ 3005-61.sdr นะครับ จากนั้นเราก็ไปใช้โปรแกรม GetTOTAL นะครับ เลือกไฟล์ข้อมูลตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วกดอ่านข้อมูล Total Station นะครับ โปรแกรมแจ้งว่าบันทึกไฟล์ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วก็ออกจากโปรแกรมนะครับยืนยันโดยการกด yes นะครับ ไฟล์ข้อมูลนะครับ ที่ได้ก็จะปรากฏอยู่ในโฟลเดอร์ Data นี้นะครับ หลังจากที่เราได้ใช้โปรแกรม GetTOTAL นะครับ อ่านข้อมูลจากกล้องแล้วนะครับ เราก็เข้ามาสู่โปรแกรม DOLCAD นะครับ เปิดงานใหม่ขึ้นมานะครับ โดยเลือกนะครับ วิธีการรังวัดเป็นวิธีแผนที่ชั้น 1 UTM นะครับ ตรงนี้โซน 47 ครับโจทย์ตัวอย่างนี้มันเป็นโซน 47 นะครับแล้วกดบันทึกนะครับ แล้วก็ปิด ไปที่เมนูคำนวณนะครับ เลือกวงรอบเปิดนะครับ มาดูเครื่องหมายตรงนี้นะครับ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าตรงนี้นะครับ ถ้ามีเครื่องหมายนี้ก็แสดงว่ามัน สามารถ import ข้อมูลเข้ามาได้นะครับ เลือกชื่อไฟล์ให้ถูกต้องนะตรงนี้เราก็เอาข้อมูลวงรอบมานะครับ เราก็คลิก ชื่อไฟล์ไอ้ที่วงเล็บว่าวงรอบนี่นะครับ แล้วกดเปิด นะครับ โปรแกรมบอกนำเข้าข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็โอเค ตัวชื่อหมุดตรงนี้เดี๋ยวมันจะแก้ให้เองนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เราก็กรอกข้อมูลไปนะครับ อันนี้ผมสมมุติว่า อันนี้คือกท03นะครับ อันนี้เป็นสมมุตินะครับ จากโจทย์ตัวอย่างนี้นะครับ A1 ครับ ค่าพิกัดนะครับ ชื่อหมุดธงหลัง A2 นะครับ ตัวหมุดเข้าบรรจบเป็น B1 หมุดธงหน้าเป็น B2 นะครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มคำนวณนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ในส่วนของตัวอย่างนี้นะครับ มันมี ข้อมูลของหมุดลอยด้วยนะครับ เราก็คลิกที่หมุดลอยนะครับ เลือกประเภทหมุดหลักฐานนะครับ เป็น เส้นโครงงานเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับ จุดตั้งกล้องนะครับ ก็คือ P1 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ และหมุดธงหลังนะครับ ก็คือ A1 ตรงแล้วนะครับ อ่านข้อมูลเข้ามานะครับ หมุดลอย P1 back A1 นะครับ ข้อมูลมุมระยะก็จะถูกดึงเข้ามา แล้วเราก็กดปุ่มคำนวณครับ แล้วก็ปิดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมานะครับ101มาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของข้อมูลโยงยึดนะครับ ก็มีโยงยึดที่ตั้งกล้องที่หมุดลอย1นี่นะครับ แล้วก็ back ไปที่ P1 ก็ดึงข้อมูลโยงยึดชุดที่1มานะครับ หมุดลอยก็คือชื่อ F1 back P1 นะครับ กดปุ่มตกลงนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลขึ้นมานะครับ ในนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถแก้ชื่อ หลักเขตได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มคำนวณ นะครับแล้วก็ปิดไปนะครับ ยังมีโยงยึดนะครับอีก ตั้งที่2นะครับก็คือเป็นการตั้ง กล้องที่ P2 back B1 นะครับ ก็ดึงข้อมูลเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็แก้ชื่อ หลักเขตได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มคำนวณ นะครับแล้วก็กดปิด นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถึงตรงนี้นะครับก็ข้อมูลเนี่ยก็ถูกดึงเข้ามาใส่นะครับข้อมูลมุมระยะ นะครับในการทำวงรอบก็แล้วแต่ในการ สร้างหมุดลอยก็แล้วแต่ แล้วก็ในการโยงยึดหลักเขตที่ดินก็แล้วแต่ก็จะถูกดึงเข้ามาหมดจากนั้นไปนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของ DOLCAD นะครับในการขึ้นรูปแปลงตกแต่งแผนที่ต่อนะครับผม ครับถึงตรงนี้ก็จบบทที่2ในส่วนของการใช้โปรแกรม GetTOTAL แล้วนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับเราจะแนะนำเรื่องของการรังวัดด้วยกล้องสำรวจแบบประมวลผลในยี่ห้อและรุ่นต่างๆนะครับ